สวัสดีค่ะ น้อง ๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันค่ะ ทุก ๆ วันเสาร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ กับรายการ Happy English ค่ะ รายการที่น้อง ๆ จะได้รับทั้งความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เนื้อหาสาระเพื่อใช้ในการสอบนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ในวันนี้นะคะน้อง ๆ สามารถที่จะเรียนกับรายการเราได้อย่างง่ายเลยนะคะ โดยที่น้อง ๆ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดชีตนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ จาก www.campustvonline.com นะคะ เมื่อดาวน์โหลดชีตออกมาเนี่ยนะคะ หน้าตาชีตของเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ น้องๆสามารถที่จะติดตามชีตของเราในทุกๆ สัปดาห์ได้นะคะ จากเว็บไซต์ www.campustvonline.com นะคะ ก่อนหน้าที่จะมาเจอกันในวันเสาร์น้องๆสามารถทำชีตล่วงหน้าได้นะคะ แล้วน้องๆก็มาดูคำอธิบายในชั่วโมงเรียนกับพี่ฮ้วงทางหน้าจอโทรทัศน์แห่งนี้เลยนะคะสำหรับน้องๆที่พลาดการเรียนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ น้องๆไม่ต้องเสียใจเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้นะคะ โดยที่น้องๆสามารถเช็ครายละเอียดได้นะคะ ในเว็บไซต์เดิมค่ะ www.campustvonline.com นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ น้องๆสามารถที่จะเช็คข่าวสารความเคลื่อนไหวของการศึกษาได้จากในนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะน้องๆที่กำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะสอบเข้า admission สอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ กับการเรียนภาษาอังกฤษในรายการ Happy English ค่ะ แล้วถ้าน้องๆนะคะ เรียนในรายการเรานอกจากจะได้ทั้งความสนุกสนานนะคะทั้งเนื้อหาสาระนะคะ สิ่งที่น้องๆจะได้นะคะ แน่นอนค่ะของรางวัลเล็กๆ น้อยๆนะคะ จากทีมงานนะคะ เพียงแค่น้องๆนะคะ ส่ง SMS นะคะมาทางรายการเรานะคะถามคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษค่ะนะคะ2 SMS พี่ฮ้วงจะจับฉลากขึ้นมาในช่วงท้ายรายการนะคะ ผู้โชคดี 2 ท่านนะคะ ท่านแรกจะได้รับรางวัลเป็น Fast Track นะคะ 1 ชุดค่ะ ใน Fast Track 1 ชุดของเรานะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยหนังสือ Fast Track นะคะ 1 เล่ม ซึ่งใน 1 เล่มนี้นะคะ เห็นเป็นเล่มบางๆอย่างนี้นะคะ แต่เนื้อหาไม่บางเลยนะคะ เพราะเราจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะคะ ในระดับเบื้องต้นนะคะ ระดับปูพื้นฐานนะคะ ไปจนถึง Intermediate เป็นระดับปานกลาง และจนถึงระดับ Advanced นะคะ น้องสามารถเรียน Fast Track ได้ด้วยตัวเองนะคะ มี Fast Track เหมือนมีพี่ฮ้วงไปสอนภาษาอังกฤษให้ที่บ้านพร้อมกับ CD ประกอบการเรียนค่ะนะคะและสำหรับ 2 สายโฟนอินในวันนี้ได้รับรางวัลเหมือนเดิมค่ะ สายแรกเป็น Fast Track สายที่ 2 เป็นเสื้อกิฟเก๋แคมปัสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์กันในช่วงหน้านะคะ ให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มกันไปก่อนนี่คือเสื้อนะคะแก๊งของพวกเราชุมชนคนรักเรียนค่ะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ ในเนื้อหานะคะของ conversation พลาดไม่ได้เลย เดี๋ยวไปเบรกสักครู่เดียวเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ช่วง conversation เอาละค่ะ น้องๆคะมาพบกันนะคะในช่วงแรกของการเรียน Happy English นะคะ รายการของเราเป็นรายการสดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทุกคู่สายที่น้องๆโทรมานะคะในช่วงโฟนอินเนี่ยนะคะถ้าน้องๆโทรมาวันนี้ก็ได้คุยกันวันนี้เลยนะคะ สายแรกนะคะน้องๆก็จะได้รับคำตอบเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ fast track นะคะ ส่วนสายที่ 2 เมื่อสักครู่ที่พี่ฮ้วงค้างกันเอาไว้นะคะ เสื้อค่ะยังไม่ได้โชว์กันเลยนะคะ สายที่ 2 ที่โฟนอินมาถามคำถามภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ จะได้รับเสื้อทีมของเราค่ะ เสื้อ Campus TV ออนไลน์นะคะ เสื้อตัวนี้ไม่มีวางจำหน่ายนะคะ เราจะมอบให้กับน้องๆที่เป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็โชคดีด้วยนะคะ ที่โทรเข้ามาในรายการ แล้วก็ถามคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษกับพี่ฮ้วงนะคะ ได้รับคำตอบไปแล้ว แล้วก็ได้รับเสื้อด้วยนะคะนี่ค่ะนะคะ อยากได้รับเสื้อไม่ยากเลยนะคะ โทรมาเป็นคนที่2นะคะ แล้วก็ SMS เข้ามาก็ได้นะคะ2 SMS นะคะ ท่านแรกก็จะได้รับ Fast Track ท่านที่ 2 ก็จะได้รับเสื้อตัวนี้ค่ะ นี่ก็คือสกรีนด้านหลังชื่อแก๊งของพวกเรานะคะ น้องๆหลายคนนะคะ ไปโพสต์ค่ะในเว็บบอร์ดว่าเสียดายจังเลยนะคะ ไม่ได้ชมรายการสดนะคะ อยากได้เสื้อทำยังไง ต้องชมรายการสดเท่านั้นนะคะ น้องๆคะสำหรับในวันนี้นะคะ เนื้อหา conversation ของเรานะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาที่มุ่งตรงเพื่อการสอบ admission ในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะน้องๆคะเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับน้องๆม .4 ม .5 และโดยเฉพาะอย่างยิ่งม .6 นะคะ ก่อนที่จะเรียนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ได้บอกกันไปว่าไปดาวน์โหลดชีตก่อนนะคะ น้องๆ สามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสารในการเรียนทุกอย่างในรายการ Happy English ได้นะคะ จาก www.campustvonline.com ค่ะ www.campustvonline.com นะคะจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆ เพราะว่าในนั้นมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการสอนการเรียนมากมายเลยนะคะ ในทุกๆวิชามีนอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ยังมีเคมีฟิสิกส์อื่นๆ น้องๆ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะว่า conversation ของเราเนี่ยนะคะ เราจะเรียนอะไรบ้างนะคะ โดยปกติในทุกๆ สัปดาห์เนี่ยนะคะ พี่ฮ้วงก็จะสอนสำนวนต่างๆ ที่ใช้ในการสอบนะคะ ในวันนี้ค่ะสำนวนของเรามีอะไรบ้างฮ่าๆต้องอ่านเนื้อเรื่องก่อนนะคะ เรามาเริ่มต้นเรียน conversation กันค่ะ จาก situation ค่ะ สถานการณ์ที่เขาให้มานะคะ น้องจะเห็นว่านะคะทุกครั้งที่จะทำนะคะข้อสอบในส่วนของ conversation เนี่ยนะคะ โจทย์จะกำหนดเสมอเลยนะคะว่า situation สถานการณ์ของมันเนี่ยนะคะ เกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วใครคุยกับใคร ส่วนนั้นสำคัญนะคะ น้องจะต้องตีโจทย์ให้แตกก่อนว่านะคะ บทสนทนาที่ A คุยกับ B เนี่ย A กับ B เนี่ยนะคะเขามีความสัมพันธ์เป็นอะไรกันนะคะ เราจะได้เลือกระดับภาษาได้ถูกต้องนะคะทีนี้น้องๆมาดูค่ะจากสถานการณ์ที่เขาให้มานะคะ situation อันนี้บอกว่า Bob see his friend sitting alone studying and decides to consult him about a problem นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ พระเอกของเราในวันนี้ค่ะ ชื่อตาบ๊อบค่ะนะคะเวลาออกเสียงเนี่ยนะคะ แม้ว่านะคะคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ พอเห็นตัว O จะติดออกเสียงเป็นบ๊อบบ๊อบบ๊อบอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่านว่าบ๊อบบ๊อบน้องลองพูดตามนะคะถึงแม้ว่าในการสอบ entrance นะคะในทุกๆปี จะไม่มีข้อสอบในส่วนของ pronunciation แต่ว่าการออกเสียงนั้นเป็นสิ่งที่ติดตัวเรานะคะ เพราะว่าถ้าเรา pronunciation ไม่ถูกเนี่ยนะคะ ปัญหาของเรานะคะทางด้าน listening จะตามมาทันทีนะคะแล้วน้องๆก็จะประสบปัญหาค่ะในการไปสอบพวกCUTEP นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TOEFL